อืมครับไข่น้อยโอ้นี่ได้ไข่หนึ่ง <laughs> ระโงกเหลืองครับเออจุ่มนี่ไหมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับมื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอีก พาพี่น้องมาเก็บเห็ดที่เก่าแล้วครับเห็ดดอกแรกของเขา เป็นระโงกขาวครับ จุ่มงามๆอยู่ครับมื้อนี้ เห็ดนาแล ระโงกบานครับ เพิงแดงครับดอกนึง เพิงชาติครับโอ้ดอกของใหญ่เลยครับ เพิงน้ำอ้อยครับ เพิงเหลืองครับ ผึ้งแดงครับแดงขาโกน แดงขาโกนหรือแดงขาเน่าเหรอครับ ขามันสีเน่าๆดอก สมซื่อ งอกแดงสองบานครับ อืมครับไข่น้อยโอ้นี่ได้ไข่หนึ่ง เปิดขึ้นมาจะเห็นครับ นะครับไข่น้อยมันปกไว้ก่อนนะ นะไข่น้อย ไข่น้อยบ่เอาครับ เห็ดหน้าขาวครับ เห็ดหน้าขาวครับบัดนี้ หน้าขาวกำลังสิออกครับนะ ดอกกำลังงามๆเลยครับ ดอกน้อยๆนะ แกงแซ่บด้วยครับนะดอกซ้ำนะ อืม ดอกนี้เจ้าของเขาจองไว้เขาเอาดอกพี่ เห็ดทานครับ มื้อนี้เห็ดก็ได้เปลี่ยนชนิดแล้วเหรอครับน่าจะเป็นเห็ดรวมเหรอมื้อนี้ ระโงกห่างครับ อืมเดี๋ยวดอกหนึ่งเก็บบ่เห็น สวัสดีครับผม กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิม พาพี่น้องมาเลาะโคก หาเก็บเห็ดที่เก่าแล้วครับ มาเบิ่งเห็ดเฮาเลยครับสำหรับเช้านี้ มื้อนี้เห็ดอยากเปลี่ยนชนิดแล้วเด้อครับมื้อนี้ จากเห็ดระโงก มื้อวานนี่ก็เป็นเห็ดระโงกบานมื้อนี้ก็เป็นเห็ดหน้าขาวแล้วครับนั่นนี่ <laughs> เปลี่ยนชนิดไปเรื่อยครับเห็ดระโงกก็เริ่มสิวายแล้วล่ะครับ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มื้อนี้หมายของเขาก็ยังเป็นเขาบังเหยจังหวัดชัยภูมิเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็เดินทางมานำกันสองคนเก่าแล้วครับมากับบ่าวดอนวิถีคนมักล้อแล้วครับนี่
สวัสดีครับ
โชว์เห็ดดูเปล่าเป็นไดมื้อเนี่ย
บานเปิงเซิง
เริ่มสิเปลี่ยนชนิดแล้วอันบ่เห็ดมื้อเนี่ย
แม่นครับ <laughs> เริ่มเปลี่ยนแล้วละโงกสิหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับ จังใดก็ลุ้นไปนับกันละครับมื้อเนี่ยว่าเฮาสองคนสิหมานเห็ดอีหยังเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่มั่นใจกันครับถ้าเห็ดละโงกไว้แล้วมันเห็ดอีหยังสิเกิดต่อไปเนาะครับเนาะไปเลยครับลุ้นน้ำกันเลย เพิ่งนาอยู่ดอกน้อยๆครับเบิ่งกำลังเกิด ละโงกตูมครับ มีบานพร้อมครับ อืม อืม หอยแมงกินขาครับเสียดายเนาะ นี่ครับดอกหนึ่ง พ่อเห็ดบดดินแล้วครับ <laughs> นำมันเห็ดบดดินนี่ละเมื่อน่ะ เห็ดผึ้งเหลืองครับ ไข่ละโงกครับ เห็ดนาแลครับ นาแลใหญ่ ไข่หนึ่งครับ เพิงเหลืองครับ ระโงกบานครับ ระโงกเหลืองครับเออจุ่มนี่ไหม
ลุงเชิงโคกเป็นหยัง อยากมันต้องหาเป็นเสีย แค่นั้นแหละ ถ้าเดี๋ยวเขาสีมันหลายเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งหมดเลย เสียครับตอนนี้ได้ดี
มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับนี่ล่ะ มื้อนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องก็มื้อนี้เห็ดระโงกออกห่างๆครับมื้อนี้ ส่วนมากก็สิได้เป็นบานแน่ล่ะครับจูมหรือว่าไข่ก็เหลือหน่อยล่ะครับเป็นส่วนหน่อยแล้วเห็ดระโงก แล้วก็สิมาเป็นเห็ดรวมครับบัดเนี่ยสิเป็นเห็ดหน้าขาวแน่เห็ดหน้าแหล่แน่แล้วก็เห็ดผึ่งแดงแน่ผึ่งเหลืองแน่ล่ะครับ สรุปแล้วมื้อนี้ก็คือเป็นเห็ดรวมล่ะเนาะครับเนาะ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้ความหมานก็ซ้ำที่เห็นนี่ล่ะเนาะครับเนาะ เบิ่งของบ่าวเลยครับบัดเนี่ยของบ่าวมันหยังบ่าว
มื้อนี้ก็หมานเป็นเห็ดละโงกบานครับ <laughs> เห็ดละโงกบานกับเห็ดผึ่งพี่น้องเห็ดผึ่งกับหมานผึ่งหลายอย่างเลยมื้อนี้ผึ่งซาดผึ่งดำผึ่งเหลือง
โอ้
ผึ่งอิหยังเนี่ยบุนี่บ่ฮู้ชื่อก็มีครับ
โอ้ย จนไล่บ่ถึกเลยครับ
<laughs> ไล่บ่ถึกครับสำหรับเฮาก็มีความหมานส่ำนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้
เอาละครับสำหรับเฮาสองคนก็มีความหมานมาฝากพี่น้องแล้วครับเมื่อหน้าสิไปจังใดมาจังใดก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เฮาสองคนไว้นะครับเพื่อท่านสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับแต่ช่วงนี้เฮาก็คิดว่าน่าจะมีคลิปลงทุกมื้อแหละเนาะครับเนาะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นอนปิดไป ผู้ใดว่าเบ้านี่เขาจะว่าคือเด็กตั้งให้เท่า